ข้อที่เจ็ดนะคะ โจทย์ข้อที่เจ็ดเนี่ยเขาก็บอกว่านางกวางนะคะกู้เงินนะคะจำนวน สองล้านบาทนะคะ เพื่อซื้อบ้านหลังหนึ่งนะคะ โดยผ่อนชำระเป็นรายเดือนกับธนาคารแห่งหนึ่งนะคะ ผ่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนะคะ โดยระบุในสัญญานะคะว่าในสิ้นเดือนที่หนึ่งถึงสิ้นเดือนที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะจะชำระเฉพาะค่าดอกเบี้ยนะคะ โดยที่เดือนสุดท้ายเนี่ยจะชำระหนี้คืนทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะจ่ายเงินอีกส่วนหนึ่งนะคะ รายเดือนทุกสิ้นเดือนเข้ากองทุนนะคะ เพื่อสะสมเงินนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ โดยธนาคารและกองทุนนะคะ คิดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็คือ ร้อยละ ศูนย์จุดหก เอ้ยไม่ใช่ ร้อยละ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ หรือว่า I นะคะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ แล้วก็เราก็จะมาเขียนเส้นเวลาเหมือนเดิมนะคะ อืม เพื่อที่จะได้ เอ่อ วางแผนถูกนะคะ ว่าเราจะทำโจทย์ข้อนี้ยังไงนะคะ ให้มองโจทย์ได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยที่อันแรกเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ก็คือเป็นเดือนนั่นเองนะคะ โดยที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็จะเป็น จ่ายเดือนละ x x x นะคะ โดยที่เรานะคะ กู้เงินมาทั้งหมด กู้นะคะ มาทั้งหมด สองล้านบาทนะคะ แล้วก็ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ x x นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตารางเวลาก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ โดยที่เขาบอกว่า เอ่อ ธนาคารนะคะ แล้วก็กองทุนเนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยนะคะ เอ่อ ร้อยละ หก ต่อปีนะคะ โดยที่เราเนี่ยก็จะทำเป็น เรานะคะ ก็จะทำเป็น I over สิบสอง นะคะ ก็จะเท่ากับนะคะ I over เท่า I over สิบสอง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ หารกับ สิบสอง นะคะ จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ เราก็จะใช้ I over สิบสอง นะคะ ในการคิดนะคะ เนื่องจากว่าตารางเวลาเนี่ยเราได้ทำเป็นเดือนนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นปีนะคะ ในรูปแบบปีนะคะ ต่อมานะคะ เราเอ่อมาดูโจทย์กันเลยนะคะ มาทำโจทย์กันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูโจทย์ข้อแรกนะคะ ค่ะ โจทย์ข้อแรกเนี่ย ก็จะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ เจ็ดจุดหนึ่ง เขาบอกว่าเขาจะหาจำนวนเงินของค่า x นะคะ ว่าจำนวนเงิน x เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็คือเขาจะหาค่า x ตรงนี้ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ โดยที่ค่า x เนี่ยค่ะของเรานะคะ ค่า x เนี่ยมันจะเท่ากับนะคะ เงินกองทุนนะคะ เงินกองทุนนะคะ บวกกับ ดอกเบี้ยนะคะ ที่เราจ่ายในแต่ละงวดนะคะ นะคะ โดยที่เรานะคะก็มาหาเงินนะคะจ่ายกองทุนกันเลย จ่ายเข้ากองทุนนะคะ โดยที่เงินจ่ายเข้ากองทุนนะคะ เราก็จะมีสูตรอยู่เหมือนกันนะคะ สูตรก็คือ S นะคะ ส่วนนะคะ S นะคะ เงินเดือนทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนะคะ จะ n เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็ i นะคะ i เราใช้ i over สิบสอง นะคะ i ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ค่ะ ก็คือเราก็จะได้ว่าอันนี้นะคะเท่ากับ สองล้านนะคะ S นะคะ คือเงินต้นนั่นเองนะคะ ก็จะเท่ากับ สอง ล้านที่เรา เอ่อ ได้กู้มานะคะ แล้วก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ลบหนึ่งนะคะ แล้วก็หารนะคะ i ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ i over สิบสอง นะคะ ก็ค่านี้นะคะก็จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่จุดหนึ่ง บาทค่ะ ต่อมานะคะเราจะหาดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยที่เราจ่ายในแต่ละงวดนะคะ ก็จะเท่ากับนะคะ ก็จะมีสูตรนะคะ มันจะเป็นสูตร I นะคะ แล้วก็คูณกับ S นะคะ หรือคูณกับเงินต้นนั่นเองนะคะ I เราก็จะใช้เป็น I over สิบสอง นั่นเองค่ะ I over สิบสอง ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ คูณกับ S เงินต้นนะคะ เงินต้นก็คือ สอง ล้านบาทนะคะ คูณกับ สอง ล้านค่ะ เราก็จะได้ค่าออกมานะคะ ก็คือได้ค่าออกมาคือ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่า x เนี่ยจะเท่ากับเงินในกองทุนนะ เงิน เงินกองทุน เงินที่จ่ายเข้ากองทุนนะคะ บวกกับดอกเบี้ยนะคะ ที่จ่ายในแต่ละงวดนะคะ อย่างนั้น x เนี่ยก็จะเท่ากับนะคะ ก็คืออ่ะเงินจ่ายเข้ากองทุนก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่จุดหนึ่ง บาทนะคะ บวกกับเงินเอ่อดอกเบี้ยในแต่ละงวดนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ งั้น x ที่เราจะต้องจ่ายทุกเดือนนะคะ จะเท่ากับ สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่จุดหนึ่ง บาทค่ะ นะคะ นี่ก็คือเราจะได้จำนวนค่าเงิน x มาแล้วนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะคือเอ่อข้อสองนะคะ เขาถามว่า จากการจ่ายเงินเดือนละ x บาท จ่ายเป็นดอกเบี้ย เท่าไหร่ นะคะ ก็คือดอกเบี้ยเนี่ย งวดละเท่าไหร่เองนะคะ จริงๆเมื่อกี้เราคิดมาแล้วนะคะ จริงๆเมื่อกี้เราคิดมาแล้วว่า จริงๆดอกเบี้ยที่เราจ่ายก็คือ I S นะคะ งั้นจริงๆเราเอามาคิดได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆเราคิดมาแล้ว ก็คือดอกเบี้ยนะคะ งวดละนะคะ เท่ากับ I คูณกับ S นะคะ โดยที่ I เนี่ยก็จะเราจะใช้ I over สิบสอง เนาะ เราใช้ I over สิบสอง ค่ะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ คูณกับ S S คือเงินต้นนะคะ ก็คือเงินกู้นั่นเอง เงินกู้เท่ากับ สองล้านบาทค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้ อ่า ดอกเบี้ยที่เราจ่ายแต่ละงวดนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ก็ได้เป็น หนึ่งหมื่น บาทเนาะ โอเค งั้นเรามาต่อที่ข้อสามกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อสามเนี่ยเขาถามว่าจากการ จ่ายเงิน เดือนละ เดือนละ x บาทนะคะ จ่ายเงินเข้ากองทุนเท่าไหร่คะ จ่ายเงินเข้ากองทุน เท่าไหร่นะคะ หรือว่าจ่าย เข้างวดละเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆเมื่อกี้เนี่ย ที่เราคิด x เนี่ยเราได้คิดมาแล้วเหมือนกันว่าเงินจากเข้ากองทุนนะคะจะเท่ากับ S นะคะ เงินต้นนะคะ หารนะคะ ค่า S นะคะ angle เอ่อทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็ I เท่ากับใช้ I over สิบสอง นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ค่ะ ก็เอามาเลยค่ะ ก็คือ เงิน เข้ากองทุน แต่ละงวดนะคะ ก็จะเท่ากับ S นะคะ ส่วน S หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ angle หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ I เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ หรือว่าใช้ I over สิบสอง นั่นเองนะคะ ก็จะได้ เท่ากับ สองล้านนะคะ ส่วน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบหนึ่ง นะคะ ส่วน I over สิบสอง นะคะ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็จะได้นะคะ ก็คือเงินจ่ายเข้ากองทุนก็คือแต่ละงวดในประมาณนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่จุดหนึ่ง บาทค่ะ นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาหา ข้อสี่กันเลยค่ะ ไปที่ข้อ ไปที่ข้อสี่นะคะ ข้อย่อยที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เนี่ย เขาถามว่า จากการ จ่ายเงิน เดือนละ x บาทนะคะ ในงวดที่ห้าสิบนะคะ คิดเป็นเงินจ่ายคืนเงินต้นเท่าไหร่นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ อ๋อ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ประมาณนี้เนาะ จ่ายค่า x นะคะ เขาถามว่า ห้าสิบ เนี่ย ห้าสิบ อยู่ตรงนี้เนาะ งวดที่ห้าสิบ เงินจ่ายคืนเงินต้นนะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เรามีสูตรอยู่เหมือนกันนะคะ สูตรของเราก็คือ พี เค นะคะ K คือเอ่อจำนวนงวดที่เราต้องการหานะคะ ก็จะเท่ากับ S นะคะ ส่วน S นะคะ angle R N J นะคะ แล้วก็ปิดวงเล็บนะคะ แล้วก็หนึ่งบวก J นะคะ แล้วก็เอ่อ K ลบหนึ่งนะคะ นี่ก็คือสูตรของมันนะคะ โดยที่เราจะหา P ห้าสิบ นั่นเองนะคะ ก็คือว่าที่ห้าสิบเนาะ เอ่อ อันนี้นะคะ ก็จริงๆเราคิดมาแล้วนะคะ มันคือสิ่งที่เราคิดมาเมื่อกี้เลย มันคือเงินเข้ากองทุนในแต่ละงวดนะคะ ดังนั้นเราก็จะหยิบยกอันนี้นะคะมาใช้เลยนะคะ ก็คือจะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่จุดหนึ่ง นะคะ คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็คูณกับ สี่สิบเก้า นะคะ โอเคค่ะ อย่างนั้น P ห้าสิบ เนี่ย ก็คือจะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ บาทค่ะ นะคะ ก็คือเราจะได้ว่าเงินจ่ายคืนเงินต้นนะคะ ในงวดที่ห้าสิบนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ด บาทนะคะ ต่อมาที่ข้อที่ห้ากันเลยนะคะค่ะ ข้อห้าจริงๆก็เป็นคาบเกี่ยวกับข้อที่สี่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าข้อห้าเนี่ยเขาถามว่าจากการจ่ายเงินเดือนละ x นะคะ ในงวดที่ห้าสิบเหมือนกันเลย คิดเป็นเงินจ่ายดอกเบี้ยสุทธินะคะ เท่าไหร่นะคะ เราหาดอกเบี้ยสุทธินะคะ ตรงนี้สุทธินะคะ ก็คือ อ่ะ ห้าสิบ อยู่นี่นะคะ x เหมือนกันนะคะ ก็คือจุดสนใจเราจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็เราจะใช้ ในเมื่อเราจะหาดอกเบี้ยสุทธินะคะ ก็คือ I ห้าสิบ นะคะ เท่ากับ R R เนี่ย จริงๆ R เราก็คือ x R ของเราเนี่ยคือ x นั่นเองนะคะ ก็คือแบบว่า เป็นจำนวนที่เราจ่ายในแต่ละงวดนั่นเองนะคะ ลบกับ P ห้าสิบ ซึ่ง P ห้าสิบ เมื่อกี้เราได้หามาแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ R คือ x นะคะ เราก็หามาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ก็คือ R เนี่ยก็คือ x ของเรานะคะ x ของเราที่เราหามาก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่จุดหนึ่ง บาทนะคะ แล้วก็ที่เราหามา เมื่อกี้ P ห้าสิบ นะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ด นะคะ เราก็จะเอามันมาลบกันนะคะ เพื่อจะได้หานะคะ ดอกเบี้ยสุทธิสุทธินะคะ ที่เราได้จ่ายไปนั่นเองนะคะ เราก็จะเป็น เท่ากับ สอง สองหมื่นนะคะ สองพันสองร้อยสี่จุดหนึ่ง นะคะ ลบกับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ด นะคะ ก็จะได้ I ห้าสิบ นะคะ หรือว่าดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยเท่ากับ หกพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ บาทค่ะ ต่อมานะคะ เรามาสู่ ข้อย่อยข้อสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือข้อย่อยข้อที่หกนะคะ เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเขาจะถามว่า จงหา หนี้คงเหลือนะคะ หลังจากหัก เงินสะสม ในกองทุน ปลายงวด ที่ห้าสิบ ไปแล้วนะคะ จริงๆมันค่อนข้างจะต่อเนื่องจากข้อที่ผ่านๆมานะคะ ข้อ ข้อสี่ข้อห้าที่เราคิดนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับงวดที่ห้าสิบทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ เราจะมาดูที่ห้าสิบนะคะ เราหา หนี้คงเหลือนะคะ หลังหักค่าสะสมนะคะ ของกองทุนที่ห้าสิบนะคะ คือเราก็จะหาตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ดนะคะ ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เราจะหาตรงนี้นั่นเอง เราจะหาหนี้คงเหลือทั้งหมดนะคะ ที่เราจะต้องจ่ายนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาหากันเลยนะคะ ก็อันนี้ก็มีสูตรนะคะ ก็คือ เราจะมาหา S ห้าสิบ กันนะคะ S ห้าสิบ เหมือนจะเท่ากับ S นะคะ เงินต้นทั้งหมดนะคะ ลบกับ V ห้าสิบ นะคะ V ห้าสิบ ก็คือแบบเงินที่เราได้จ่ายไปทั้งหมดแล้วนะคะ โอเค ก็คือ เงินในส่วนข้างหน้านะคะ รวมปีที่ห้าสิบด้วยเนาะ ก็คือเงิน อขอโทษค่ะ เงินในส่วนตรงนี้ทั้งหมดเลยที่เราได้จ่ายไปแล้วนะคะ ก็จะเอามาลบออกนะคะ อย่างนั้นนะคะ ก็จะได้ว่า เงินต้นของเราในเงินกู้นะคะ ก็คือ สอง ล้านนะคะ ลบกับ V ห้าสิบ คือมันจะมีสูตรก็คือ S S นะคะ N J นะคะ แล้วก็ S เอ่อ S angle ห้าสิบ นะคะ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ก็จะได้ว่า สอง ล้าน นะคะ ลบกับ อันนี้จริงๆก็คือมันเป็นเงินเข้ากองทุนนะคะ ที่เราได้หามา ก่อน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 หน้านี้แล้วนะคะ ก็เราได้หามาแล้วนะคะ ว่าเงินเข้ากองทุนคือนี้ค่ะ แล้วก็ เอ่อหยิบยกมันมาใช้ได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่จุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะกำลัง ห้าสิบลบหนึ่ง นะคะ ส่วน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ อย่างนั้นนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่ง ประมาณนะคะ ประมาณค่ะ เราจะได้ หนึ่งล้าน สามแสนแปดพัน หกร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด บาทค่ะ ก็คือหนี้คงเหลือนะคะ หลังจาก หัก ค่าสะสมในกองทุนไปที่ ห้าสิบ นะคะ ก็จะเป็นจำนวน หนึ่งล้านสามแสนแปดพันหกร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด บาทค่ะ ก็จริงๆจบกันไปแล้วนะคะ อย่างนั้นก็มาทวนกันหน่อยว่าคำตอบเรามีอะไรบ้างนะคะ เพราะเรามีตั้ง หกหัวข้อย่อยนะคะ ค่ะ ก็คือข้อ เจ็ด นะคะ ก็คือเราจะได้ เวลามาแบบนี้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะจำนวนเงิน x นะคะจำนวนเงินที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ x เนี่ยเราได้หานะคะ ก็คือ x เนี่ยจะเท่ากับ สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่จุดหนึ่ง บาทนะคะ ค่ะ ก็คือเป็นเงินที่เราจ่ายทั้งหมดในแต่ละงวดนะคะ คือค่าเงิน x ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสองนะคะ จากการจ่ายเงินนะคะ เดือนละ x นะคะ ดอกเบี้ยที่เราจ่ายในแต่ละงวดเนี่ยเป็นเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็คิดได้นะคะ ก็คือดอกเบี้ยที่เราจ่ายในแต่ละงวดเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ข้อสามนะคะ จากการจ่ายเงินเดือนละ x บาทนะคะ จ่ายเงินเข้ากองทุนนะคะ ในแต่ละงวดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็คือเงินที่เราจ่ายเข้ากองทุนนะคะ เราก็คิดได้ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่จุดหนึ่ง บาทค่ะ ต่อมาหัวข้อข้อที่สี่นะคะ จากการจ่ายเงินเดือนละ x บาทนะคะ ในงวดที่ ห้าสิบ นะคะ คิดเป็นเงินจ่ายคืนเงินต้นนะคะ เท่าไหร่นะคะ เราได้ว่าเงินจ่ายคืนเงินต้นนะคะ เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ด บาทค่ะ แล้วก็ข้อต่อเนื่องนะคะ ต่อเนื่องจากข้อสี่เลยนะคะ เขาถามว่าจากการจ่ายเงินเดือนละ x บาทนะคะ ในงวดที่ ห้าสิบ คิดเป็นเงินจ่ายดอกเบี้ยสุทธินะคะ เท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้ดอกเบี้ยสุทธินะคะ ก็คือ หกพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ บาทค่ะ ต่อมานะคะ ข้อหกค่ะ เขาบอกว่า จงหาหนี้คงเหลือหลังจากหักเงินสะสมในกองทุนไปงวดที่ ห้าสิบ ไปแล้วนะคะ ก็คือเราจะได้เงินนะคะหนี้คงเหลือของเราเนี่ยคือ หนึ่งล้านสามแสนแปดพันหกร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด บาทค่ะ ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับข้อเจ็ดค่ะ